ค่ะ
ผ่อนต่อไปนะ
อืม
อืม
เพราะว่าหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่า เอ๊ะ อย่างนี้หยุดผ่อนดีหรือเปล่า
ครับหยุดผ่อนก็โดนนะโดนนะทีนี้โดนฟ้องทั้งคู่นะทั้งคนซื้อคนค้ำ
หรือว่าจะยังไงดี อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่าก็ยังไม่ได้หย่าขาดจากกันด้วยนะคะ ทะเบียนสมรสก็ยังคงถืออยู่
ครับ
ค่ะ
นะถ้าแยกกันอยู่แล้วตัดสินใจแน่นอนแล้วว่าต่างฝ่ายต่างจะไปมีใหม่กันแล้วก็ไปจดทะเบียนหย่ากันเสียแล้วก็ทำข้อตกลงกันนะครับว่าอะไรยกให้ใครบ้างนะครับสมมติว่ารถคันนี้จะยกให้เธอ
ค่ะ
นะยกให้เธอก็ตอนจดทะเบียนหย่าก็บันทึกหลังใบหย่าว่าทรัพย์สินอะไรที่จะยกให้ใครอย่างไรนะครับรวมถึงบุตรด้วยว่าจะอยู่ในการดูแลของใคร
ค่ะ
ก็บันทึกได้หมดเลย
ใช่ค่ะ
นะครับและถ้าต่อมาไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงนั้น ก็สามารถจะไปฟ้องร้องต่อศาลให้บังคับให้เป็นไปตามข้อตกลงหรือสัญญานั้นได้
ค่ะ
นะครับไปต่อเลยครับ
สำหรับสายต่อไปนะคะ คุณเจนจากกรุงเทพมหานครค่ะ ตอนนี้อยู่ในสายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเจนคะปรึกษาเรื่องอะไรคะ
ค่ะ พอดีมีปัญหาเรื่องการแบ่งแยกที่ดินนะคะ
แบ่งแยกที่ดินที่ดินของใครของเจนหรือของใคร
เป็นยังไงคะ
ค่ะ ก็ตกทอดมาหลายรุ่นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นของตัวเองและจะไปแบ่งแยก จะไปแบ่งแยกแล้ว
ครับ
ไม่ได้คือที่ดินสิบห้าไร่ แต่มีคนอื่นทำกินอยู่สิบไร่ โดยที่ว่าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อก็คือไม่รู้เลย